มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาร์ต พศุตม์เปิดใจครั้งแรกหลังปมดราม่านาฟไม่รู้ว่ามีแฟนแล้ว เรียกว่าหนักใจสุดๆนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ที่อยู่ๆก็มีปมดราม่า นาฟ ฉันทนันท์โพสต์ปลื้มหนุ่มอาร์ตหลังจากนั้นสาวนาฟเองอัดคลิปชี้แจงว่าไม่รู้ว่าหนุ่มอาร์ตมีแฟน เคยไปสืบแล้วบอกว่าเป็นผู้จัดการ ล่าสุดหนุ่มอาร์ตออกมาเปิดใจถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ เจ้าตัวเผยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างลำบากใจ เพราะว่าถ้าตอบไม่รู้จะกลายเป็นว่าเราเองปกปิด ถ้าบอกว่าน้องรู้แล้วน้องมาทำคอนเทนต์กับเราก็จะกลายเป็นน้องรู้ เอาเป็นว่าตัดสินใจกันเอง ไม่รู้ แต่ผมไม่เคยปิดนะ ก็อยู่ที่ร้านกันปกติ เมื่อถามว่าแฟนของหนุ่มอาร์ตคือใคร เจ้าตัวเปิดเผยว่าชื่อปุ้ย เราเองก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิด เพื่อนๆสนิทของผมเขาก็รู้ คนนี้เป็นผู้จัดการของคุณด้วยใช่ไหม ตอนแรกไม่ใช่ พอ3 ปีหลังผมยุ่งมาก ตอนแรกแม่ดู ตอนนี้แม่ขายหมูกรอบกับน้ำพริกดีมาก เขาก็โยนให้ทางนี้ทำ แล้วสาวนาฟเองไปเกี่ยวอะไรกับหนุ่มอาร์ต เจ้าตัวบอกว่าน้องนาฟรู้จักตั้งแต่อายุ10 ขวบ ลำบากใจการตอบเรื่องนี้มาก ไม่งั้นจะเป็นการโยนทิ้งบอมกันไปกันมา อาร์ต พศุตม์เปิดใจครั้งแรกหลังปมดราม่านาฟเองไม่รู้ว่ามีแฟนแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ